อยากกินหนูอยากกินหนูอะไรก็ไม่อยากกินจะกินแต่หนูจะกินแต่หนูจบจวบจบจวบอยาก
ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องพิสดารเมื่ออาหารโปรดของผู้ชายหน้าตาดีวัยสิบแปดปีกว่าๆเสาะแสวงหาตั้งแต่หนูเพราะเขาอยากกินหนูอยากกินหนูอยากกินหนู
น้องกบก็ไม่กิน น้องไก่ก็ไม่กินน้องหมูน้องแมวไม่อยากเอามาแตะลิ้นน้องเป็ดก็ไม่เอาน้องปลาก็ไม่เอาไม่ใช่น้องหนูมาบอกให้กินไม่กินไม่กิน
มาอีกแล้วกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายหน้าตาดีดีผู้ชายหน้าตาดีวัยสิบแปดปีกว่าๆแจ๋ว เอส เอส พี เมื่อก่อนเขาอยากกินหนู
จุบจุบอยากกินหนูอยากกินหนู
สไตล์เพลงแปลกแหวกตลาดโสสมัยแพรครุกสร้างสรรค์ติดตามได้ทาง YouTube และนักจัดรายการโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ เก้า สี่ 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 ใครอยากกินหนูดูได้ทาง YouTube
จุบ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 อยากกินหนูอยากกินหนูอะไรก็ไม่อยากกินจะกินแต่หนูจะกินแต่หนู